บีเวอร์ผู้พิทักษ์สายน้ำ ณ ริมลำธารที่ใสสะอาด มีบีเวอร์น้อยชื่อ เบนโต อาศัยอยู่เบนโตภาคภูมิใจในเขื่อนไม้ที่เขาบรรจงสร้างขึ้นทุกวัน เขาเชื่อว่าเขื่อนที่แข็งแรงคือหัวใจของสายน้ำที่อุดมสมบูรณ์ ไม่ไกลจากเขื่อนของเบนโต ครอบครัวกระต่ายปุกปุยกำลังปิกนิกกันอย่างสนุกสนาน ปุยฝ้าย กระต่ายน้อยวิ่งไล่จับผีเสื้ออย่างร่าเริง โดยมีคุณพ่อกระต่ายมองดูอยู่ด้วยรอยยิ้ม เมื่อถึงเวลาต้องกลับบ้านครอบครัวกระต่ายก็รีบเก็บของด้วยความเร่งรีบ ไปกันเถิดจ้ะ เดี๋ยวจะมืดค่ำเสียก่อน คุณแม่กระต่ายพูดพลางพับผ้าปูโต๊ะ สายลมเย็นพัดวูบหนึ่ง หอบเอาขวดพลาสติก และเศษกระดาษห่อขนมปลิว ไปตกลงในลำธารอย่างเงียบเชียบ ขยะเหล่านั้นลอยไปตามกระแสน้ำอย่างช้าๆ ขยะลอยไปติดที่เขื่อนของเบนโต ทำให้น้ำเริ่มขุ่นและส่งกลิ่นเหม็น เหล่าปลาที่เคยว่ายน้ำอย่างมีความสุขก็เริ่มป่วยและซึมเศร้า เบนโตรู้สึกหมดหนทาง เขาจึงไปหาคุณปู่เต่า ผู้เป็นที่เคารพของสัตว์ทุกตัวในป่า คุณปู่ครับ ผมควรทำอย่างไรดีครับ เบนโตถามด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย คุณปู่เต่าพูดช้าๆว่า ความโกรธไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาหรอกนะ เบนโต ลองพาต้นเหตุของปัญหามาดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นสิ เบนโตทำตามคำแนะนำของคุณปู่เต่า เขาเดินไปหาครอบครัวกระต่าย และไม่ได้ต่อว่าอะไร เพียงแต่เชิญชวนให้ปุยฝ้ายเดินตามเขาไปที่ริมลำธาร เมื่อปุยฝ้ายและคุณแม่กระต่ายเห็นสภาพของลำธาร พวกเขาก็ตกใจและเสียใจอย่างมาก เป็นเพราะพวกเราเอง ปุยฝ้ายพูดเสียงสั่นเครือ น้ำตาคลอเบ้า จากนั้นเป็นต้นมา ทุกตัวก็ช่วยกันเก็บขยะออกจากลำธารจนกลับมาใสสะอาดเหมือนเดิม ครอบครัวกระต่ายเรียนรู้ที่จะไม่ทิ้งขยะอีก และเบนโตก็ได้เพื่อนใหม่ที่ช่วยกันดูแลรักษาสายน้ำแห่งนี้ตลอดไป